สวัสดีจ้า ป้าหน้าขาวมาแล้วจ้า วันนี้ มีเมนูมานำเสนอให้กินกัน วันนี้เมนูคิดยาก อยากกิน น้ำพริกปลาเค็มผักจิ้ม วันนี้ป้านำเสนอว่า นี่มีปลาเค็ม มีน้ำพริกนรก มีผักจิ้ม มีหมูทอด นี่นี่ โอ้โห วันนี้เป็นเมนูคิดยาก น้ำลายแตกเลย อยากกินข้าวกับมือมากๆเลย มากินกัน มากินไหมคะ นี่น้ำพริกนรก หมูทอด ปลาเค็ม ผักชี แตงกวาข้าวเปล่า มากินกันเลย ป้าขออย่าใช้มือนะคะ ต้องกินกับมืออย่างเดียวเท่านั้น อืม ยังไม่ทานอะไรเลย น้ำลายแตกแล้ว เอาปลาไว้ข้างๆก่อน อ่ะ คลุกน้ำพริกเลย น้ำพริกเผา อืม ใช้มือเลยนะคะ อืม อืม น้ำลายแตก อืม อืม นี่ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้าวคลุกน้ำพริกเผา มากินกันเลย ปลาเค็ม บีบไปเลย บีบใส่ไปเลย มาคำแรกเลยยั่วๆกัน อืม อืม ที่สุด ที่สุด อร่อยมาก มีมีอะไรเราซื้ออยู่แล้ว ว้าว หมู อร่อยมาก เมนูนี้ เมนูข้าวหมดหม้อเลยนะ <laughs> อืม จะเป็นเมนูข้าวหมดหม้อเลย อืม อืม หมูทอด อืม อร่อยมากมาย กับข้าวนะไม่ต้องได้มีอะไรมาก น้ำพริก ผักจิ้ม มีหมูทอดมีปลาเค็มจบเลย อร่อยเลย น้ำซุป อร่อยมาก อืม โอ้ โอ้ อร่อย อืม อืม ตับหลาย อืม อร่อยมาก เมนูน้ำพริกผักจิ้ม ปลาเค็ม ป้าให้เป็น number one ของป้าเลยนะ อืม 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 เมนูหมดบ้านจริง <laughs> มา น่าจะคำสุดท้ายละ อืม อืม เกลี้ยงเลย อืม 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 ก็ อืม เบิดจริง ไม่ได้จกตาแต่หมูทอดวันนี้เยอะ ปลาทอดหมูเยอะ <laughs> มา โอ้วันนี้อร่อยมากอิ่มแบบไม่จกตาเลยวันนี้ข้าวหมดจริงๆ ผักหมดแต่หมูวันนี้ทำเยอะ ไป อิ่มละ เออป้าก็ขอฝากเพื่อนๆลูกๆหลานทุกคนช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ป้าด้วยนะคะ ไปไปแล้วอิ่มมากบ๊ายบายค่ะ